สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหน้าของเกม Power of Merlin ฝากกลุ่มกันด้วยนะครับกลุ่มเองเข้ามาแล้วเราคือเพื่อนกัน มาครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะวันนี้เรามากันในค่าย Pragmatic กันหน่อยครับ หาทุนขึ้นหมื่นกับเกมลุงหนวดจัดไปเต็มระบบกับเกมที่เด็ดเกมมั่นใจของผมเลยนะฮะพูดมาขนาดนี้แล้ว จัดแบบเทหน้าตัก all in หรือเอาเอาไปนั่งขายกล้วยปิ้งเดี๋ยวจะแตกแบบหล่อๆเรามาลุยพร้อมกันครับทุกท่านนะ
You must be brave.
ไม้ห้าพันสี่ไม้นี้ ก็ขอเป็นหมุนไม่เยอะหน่อยก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่าลงทุนหมดเลยถ้าล่วงลงมานี่ชิบหายแน่นอนนะทุกคนอย่าให้มันตกแดงแล้วกันภาวนาแล้วกันนะ ไปครับอีกหนึ่ง เล่นไม่เยอะฮะวันนี้ โอ้โหไกลจ้านะ พอฮะทุกคนครับมันมาขนาดนี้แล้วผมไม่ไปต่อนะ ขอพอแค่นี้พอประมาณพอ อ่ะกับไม้ห้าพันสี่ไม้นี้ครับนะ ถ้าถามว่าเหตุผลทำไมเอ้ยมึงไม่ไปต่อวะโอ้โหคีบ ปอดเหลือเกินนะ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับนะดูเครดิตนะ
Darkness repealed.
<laughs> เครดิตเหลือสิบแปดนะท่านผู้ชมครับต้องขอความกรุณาไว้ด้วยนะ <laughs> โอ้โห ถ้ามันดับไม้นี้ผมไม่มีทุนต่อเลยเอ้ยแล้วมาแล้วครับไม้เด็กโมมาเกินเอาวะ โอ้โหแล้วเต็มระบบอีกแล้วครับท่านผู้ชมมาอีกหนึ่งดอกแน่นอน ปึ๊บเขาให้มาพันห้าโอ้โหสองสปินทุกคนครับโคตรเอาเรื่องว่ะ ดอกเลขมาห้าร้อยดอกนี้มาหนึ่งพันโอ้โหอย่างเทพฮะเกมลุงหนวดเราแล้วก็คูณออกมาแล้วคูณเจ็ดต่อไป โอ้โหมาสวยทีเดียวครับ มาวะมาดีขนาดนี้ต้องเอาสักหน่อยแล้ววะนะ มีหมื่นขึ้นแน่นอน
Eliminate the mind.
ถ้าหมื่นขึ้นเกมนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกช่วงหนึ่งนะครับนะช่วงประมาณสามทุ่มได้ จัดกันอีกสักเกมหนึ่งเอาให้มันครบหมื่นหมื่นไปวันนี้นะฮะ ก็ผมเล่นอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันเลยนะครับ สามถึงสี่ วันนี้ คือไม่แตะหมื่นสักทีนะทุกคนนะวันนี้ก็
Lucky place.
ต้องเอาสักหน่อยนะต้องเอาให้ถึงหมื่นให้ได้แล้วเราจะถอนกันนะครับทุกคน แม่งเอ้ยมารัวๆช็อตรัวๆปุ๊บเขาให้คูณสิบสามเหลืออีกสิบสปิน อืมน่าจะไหวอยู่นะคูณประมาณยี่สิบกว่าๆทุกคนครับ
Lightning strike.
หรือเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเงียบนะ นี่ไงของจริงฮะ มาแบบนี้มาอย่างบ่อยแล้วก็เงียบครับ อืม สายฟ้ามา ลึบเลื่อนมาสายฟ้า เปี้ยงโอ้โหไม่ได้นะ มาแล้วสายฟ้าหนึ่งตัวแล้วติดวายทุกคนเนี่ย ปึ๊บขึ้นมาสามพัน สายฟ้าช้อนไปหนึ่งดอกโอ้โหวายหนึ่งลาย ห้าร้อยเจ็ดสิบหกฮะ ชิบหายแล้วครับทุกคนนะครับเหลืออีกสองสปินอุ้ยขึ้นมาเด้งมาหกพันเฉยว่ะ อุ้ย สองพันเก้า เอาเรื่อง สปินสุดท้ายครับทุกคนนะ ปึ๊บก็ให้เจ็ดพันสี่โอเคผมพอเลยดีกว่านะกับไม้นี้ถ้าเล่นต่อนี่คือแน่นอนนะมันไม่จ่ายแน่นอนครับมาส่งแบบนี้ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันช่วงประมาณสามทุ่มนะครับทุกคนนะเราต้องได้มาแล้วก็พักเงินไว้ก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะแล้วก็เตือนสติท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะเล่นกันอย่างมีวินัยด้วยล่ะ อ่ะจัดไปครับ